พระพุทธเจ้าท่านบอกว่าการฆ่าความโกรธดีที่สุด ถ้าหาว่าคนมีความโกรธอยู่ในใจ คนนั้นจะเป็นผู้เศร้าหมองในใจลึกๆ เพราะว่ามันมีมลทิน ความโกรธเนี่ย รากมันเป็นพิษ แต่ยอดมันหวาน เพราะนั้นผู้ใดก็ตาม ชนะความโกรธหรือฆ่าความโกรธได้ อยู่เป็นสุข ไม่เศร้าโศกอีกต่างหาก นักปราชญ์ทั้งหลายสรรเสริญในการฆ่าความโกรธ พระพุทธเจ้าว่าผู้ใดก็ตาม มีขันติคือความอดทน แล้วก็ไม่โกรธ ผู้นั้นแหละเป็นผู้มีกำลังอยู่ในจิตใจต่างหาก เพราะนั้นต้องดูใจ อย่าให้มีความโกรธเหยียบย่ำทำลายใจตัวเอง คนที่มีอารมณ์โมโหในจิตในใจ จิตใจมันขุ่นมัวแล้ว มันจะหาความสุขในที่ไหน เสียใจภายหลังอีกต่างหาก มีความเศร้า